แต่ว่าเราจะค่อนข้าง แน่นนิดนึงนะฮะบางทีอาจจะจะพยายามให้ไม่ไม่เลทนะฮะเพราะทุกท่านทุกท่านในวันนี้นะครับนี้ ในการเจอเจอกันครั้งแรกนะก็
วงค่ะ มาจากอำเภอเขาชะเมาค่ะ
เอ่อคาวยานคมอำเภอแกลงครับแต่ขออนุญาตอีกนิดนึงพอดีท่านบอกว่า
ช่วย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 นำขึ้นมาเสนอของทีมนะครับ
สวัสดีครับท่านประธานและท่านผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านครับผมสุวิทย์ชื่นปิยวาจากรรมการ
ขยับมาเป็นที่ปรึกษา ปัจจุบันเป็น รองประธานสภาอุตสาหกรรม
ประชุม ครั้งที่สี่ของปีหกสี่ก็จริงแต่มันเป็นปีครั้งที่หนึ่งของปีงบประมาณหกห้านะฮะที่จะเริ่มมาทำงาน
มันมีแบบโรคลมตกบ้างอะไรบ้างเวลาทำงานก็ตามครับก็ต้องดูครับ
ตรงนี้มี storage ไม่มี storage ไม่มี
สี่สิบคิวครับหรือ สี่หมื่น ลิตร สูงประมาณ สามสิบ เมตรครับผม
หน้าบ้านของทุกคน นะครับในในหมู่บ้านนะตอนนี้พยายามต่อไปเรื่อยๆทุกปีนะครับ ชาวบ้านดีใจมากเลยครับเพราะว่าหนึ่งตรงเนี้ย ด้วยด้วยคลองตรงเนี้ยอบตยอมรับครับ
พี่หนิง
ครับ
เพราะว่าบางแห่งเนี่ยเขาไปทำให้แล้วอบตไม่เอา
มีหนังสือยินยอมการใช้ที่ดิน
แล้วก็หนังสือที่จะรับ
ใช่ครับรับมอบคุรุภัณฑ์
รับโอนคุรุภัณฑ์
ใช่ครับท่านนายกเซ็น
ไม่ให้เงิน
ใช่ครับ
ตอนแรกน้ำท่วม